ไม่เอา พอคันแก้ว แดงเอ้ย อืม อืม
กัดเลยถัง กัดเลยถัง กูถังกัดเลยครับ ถังกัดเลยครับ ถังกัดเลยครับ เฮ้ยเสียงอะไร ถังกัดเลย
อืมอืม
อืม
อืม
โอ้ยจะตกแล้วเนี่ย เธอ
อืม
ฉันถ่ายคลิปจะเอาไปประจาน ดูมือกลัว โอ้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 
เห่า เห่าว่ะ
อืม
เห่าอ่ะ
อืมอืม
เห่าอีกไหม อืม อืม อืม
โอ้โอ้ครับครับครับ
เห่าอีกวะ
ครับครับครับ